อีสานเนี่ยทุกคนเป็นหนังอีสานนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นหนังโลกอีสานนั่นเองนะทุกคนเนาะ อันนี้ก็จะเป็น สบายทุกคนนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเมืองหลวงนะสำหรับตอนนี้นะกูเองก็พาทุกคนเนาะมาอยู่ที่เซ็นทรัลอ่าอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะเนาะซึ่งในตอนนี้นะกูก็ได้พาทุกคนมาอยู่ที่งานเทศกาลหนังเมืองแคนครั้งที่เจ็ดนั่นเองเนาะซึ่งว่าในปีนี้เพิ่นก็ได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่เจ็ดกันแล้วแล้วก็ได้มาอ่าจัดอยู่ที่เซ็นทรัลของจังหวัดขอนแก่นนั่นเองเนาะซึ่งบรรยากาศที่กูยืนในปัจจุบันนี้น่ะก็ถือว่าจะให้ทุกๆคนเนาะได้มาเบิ่งภาพบรรยากาศกันว่า อ่าเทศกาลหนังเมืองแคนนี้เนาะจะเป็นแบบใดนั่นเองเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่ว่าเข้ามารับชมคลิปในช่องกูดก็อย่าลืมในการที่ว่ากดอ่าติดตามเนาะแล้วก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อเนาะซึ่งในด้านล่างของคุณในปัจจุบันนี้ทุกคนจะเห็นเนาะก็ถือว่าจะเป็นบ่อนรวบรวมเกี่ยวกับงานฟิล์มเนาะที่เป็นอ่าเครื่องฉายฟิล์มในแบบสมัยก่อนรวมถึงเป็นอ่าโปสเตอร์หนังเนาะที่เราเบิ่งหาได้ยากนะทุกคนเนาะที่ซอกหาเบิ่งได้ยากซึ่งอันนี้ก็เป็นครั้งทำอิฐที่กูได้มาแล้วก็จะได้มาเห็นกันนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่งพร้อมกันเลยเนาะไป เนี่ยทุกคนก็ซึ่งที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ทางด้านหน้านี้ก็คาดว่าอาจจะเป็นเครื่องฉายฟิล์มนะทุกคนในสมัยก่อนอ่าที่ว่าอยู่ทางฝั่งไทยเนาะอาจจะเป็นเครื่องฉายฟิล์มแบบว่าอ่าฟิล์มหนังกลางแปลงอิหยังต่างๆเนาะแล้วก็ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นโปสเตอร์ที่ว่าเป็น อ่าโปสเตอร์หนังแต่ก่อนเนาะตามที่กูรู้มานี่เพิ่นจะเป็นการใช้อ่าเอิ้นว่าพู่กันหรือว่าใช้สีวาดหรือว่าแต้มเอานะทุกคนเนาะซึ่งเป็นความคลาสสิกเนาะซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราได้คุ้นเคยกันดี นะทุกคนเนาะ เดี๋ยวกูจะพาทุกคนย่างเลาะเบิ่งเนาะว่ามีหยังแด่ ส่วนนี้ก็จะเป็นอ่าฟิล์มนะทุกคนเนาะเป็นม้วนฟิล์มฉายหนังแต่เก่าแต่ก่อนนะทุกคน โอ้บอกเลยว่าอายุการแต่ละอันนี้คือสิบ่ได้น้อยๆนะทุกคน แล้วก็เป็นความโชคดีที่ว่ากูได้มาเห็นอยู่ในงานนี้เนาะก็เป็น อ่าสิ่งที่ว่า บ่เคยเห็นมาก่อนเนาะแล้วก็ได้มาเห็นอยู่ในงานนี้นะทุกคน แล้วก็ในงานนี้นะนอกจากที่เราจะได้เห็นเกี่ยวกับเป็นเครื่องฉายหนังฉายฟิล์มต่างๆแล้วเนาะซึ่งเพิ่นจะมีการโชว์เป็นโปสเตอร์หนังนะเรามาเบิ่งกันว่าทุกๆคนจะรู้จักอ่าหนังดังๆในอดีตมีหนังหยังแด่นะทุกคนเดี๋ยวกูจะให้ทุกคนมาเบิ่งนำกันเนาะทางด้านหลังของคุณเนาะที่ว่าเต็มไปด้วยโปสเตอร์หนังเก่าๆนะทุกคนซึ่งเป็นงานฝีมือในการวาดในการแต้มนั่นเองนะทุกคน นะสำหรับอันนี้ก็ถือว่าจะเป็น เป็นโปสเตอร์หนังเนาะที่มีชื่อว่าขวัญใจลูกทุ่งนะทุกคน ก็เป็นรูปเงาหรือว่าเป็นหนังที่ในสมัยก่อนเนาะบ่แน่ใจว่ามีไผอ่าทันได้บ่ในช่วงนั้นเนาะเอออันนี้ก็ตามที่กูฮู้เนาะก็อันนี้จะเป็นหนังอ่าเขาเขาชื่อการหยังจักอย่างเนาะเขาชื่อการอ่าที่สรพงษ์ชาตรีนะทุกคนเนาะเป็นสรพงษ์ชาตรีซึ่งกูเองก็รู้จักเพิ่นเช่นเดียวกันเนาะก็เป็นนักแสดงดังในแต่ก่อนนะส่วนทางด้านนี้เนาะก็จะเป็นโปสเตอร์หนังคมแสงคมนะทุกคนยอมรับเลยว่าเนาะว่าแต่ก่อนนี้ถือว่าโปสเตอร์หนังในส่วนใหญ่เป็นงานฝีมือแต้มแต่ว่าแต้มออกมาได้งามนะทุกคนส่วนนี้ก็จะจะเป็นชื่อว่าเคีเขี้ยวขิงหรือเขี้ยวขิงบ่แน่ใจเนาะอ่านบ่ถูกก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนก็แล้วกันเนาะก็จะมีซึ่งตามที่เบิ่งนี่คิดว่าน่าจะเป็นอันมีนักแสดงก็จะมีมิตรชัยบัญชาบ่บ่แน่ใจเนาะแต่เบิ่งตามเอกลักษณ์นี่น่าจะเป็นท่านมิตรชัยบัญชาเนาะนักแสดงดังในเมื่อก่อนเนาะเนี่ยส่วนนี้ก็ถือว่าจะเป็นหนังคมจักอย่างเนาะซึ่งทุกคนเห็นนี่จะเป็นแผ่นฟิล์มนะทุกคนเนาะสมัยก่อนเนี่ยหนังแต่ละเรื่องแต่แต่ก่อนทางฝั่งไทยเนี่ยก็ถือว่าถ่ายโดยฟิล์มหมดนะทุกคนอันนี้จะเป็นรูปเงาหรือว่าหนังที่ชื่อว่าบุญบุญเดชเนาะไม่แน่ใจนะบุญเดชอ่านถูกหรือบ่อ่าไผที่ทันเกี่ยวกับอ่าหนังเรื่องหยังก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังได้เด้อเนาะอันนี้จะเป็นหนังที่สิมีชื่อว่าคมคมเขียวคมเขียวหรือเปล่าเนาะไม่แน่ใจนะแล้วก็อันนี้จะเป็นหนังที่มีชื่อว่าเขาใหญ่แล้วก็มีเอ่ออีสานเนี่ยทุกคนเป็นหนังอีสานนะส่วนนี้ก็จะเป็นหนังลูกอีสานนั่นเองนะทุกคนเนาะอันนี้ก็จะเป็นคนเนื้อคนเนาะอ่าหนังใดดังๆหรือว่าไผฮู้หยังก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกให้ให้ฮู้ได้เด้อเนาะอันนี้จะเป็นไอ้ไอ้ไอ้ซากซากเหล็กหรือเปล่านะก็จะมีหนังลอยลอยไทยนะทุกคนโดยแสดงโดยสรพงษ์ชาตรีนะทุกคนซึ่งมีโปสเตอร์หนังเก่าๆหลายๆเรื่องเลยที่มาโฮบโฮมให้เห็นอยู่นี่เนาะเดี๋ยวต่อไปกูจะพาทุกคนมาเบิ่งในโซนโซนทางด้านหน้านี้นะทุกคนเนาะสำหรับโปสเตอร์ทางด้านหน้านี้ก็จะเป็นหนังที่มีชื่อว่าแก้วกาหลงก็จะมีเรื่องไก่ฟ้านะทุกคนเนาะไก่ฟ้าแล้วก็นี่เรื่องจะเป็นเรื่องใกล้รุ่งนะโปสเตอร์แต่ก่อนนี่ถือว่างดงามเลยนะทุกคนซึ่งเป็นสิ่งที่หาเบิ่งได้ยากแล้วนะในยุคปัจจุบันนี้แต่ก็เพิ่นยังสามารถที่จะอนุรักษ์รักษาไว้ได้ซึ่งเป็นอ่ามรดกทางด้านอันเกี่ยวกับงานหนังนะทุกคนเนาะ นี่หนังที่ขึ้นชื่อลือชาที่อ่าบ่ว่าไผก็จะบ่รู้เนาะโดยเฉพาะก็แม่นเรื่องอินทรีแดงนะทุกคนเนาะหนังอินทรีแดงเนี่ยท่านมิตรชัยบัญชาเนาะเป็นพระเอกหนังอ่าที่ว่าดังในทั่วประเทศไทยกันเลยเนาะถึงแม้ว่าจะเสียชีวิตเนาะในขณะในการถ่ายทำแต่ก็ความอ่าโด่งดังของเพิ่นก็ยังบ่ได้อั่นเลือนหายจากคนไทยไปนะทุกคนเนาะ อ่าก็จะมีแสนแสบเนาะแสนแสบนี่อยู่ทางฝั่งลาวคือกูเองก็ได้เบิ่งเช่นเดียวกันเนาะแล้วก็จะมีหลายๆเวอร์ชันนะทุกคนเนาะอันนี้เป็นเรื่องความรักระหว่างคู่หญิงสาวนั่นเองเนาะนี่ก็จะเป็นเรื่องเก้ามังกรนั่นเองนะทุกคนเนี่ยมีโปสเตอร์หนังหลายๆหนังเนาะที่โด่งดังได้รวบรวมไว้อยู่นี่นั่นเองนะทุกคนความในงานเพิ่นก็จะจัดอยู่ที่ชั้นห้าของเซ็นทรัลนะทุกคนนี่ก็ถือว่ามีบรรดาผู้กำกับเนี่ยอยู่ทางฝั่งไทยดังๆว่าจะเป็นอาจารย์บัณฑิตทองดีเนาะแล้วจะเป็นคุณนนทีนิมิบุตรแล้วก็ท่านอาจารย์อ่าปรัชญาปิ่นแก้วเนาะผู้กำกับที่เรารู้จักในหนังองค์บากนั่นเองนะทุกคนเนาะแล้วก็จะมีนักแสดงชั้นนำเนาะชื่อเสียงดังของไทยก็คือท่านอ่าพ่อคุณคุณพ่อเนาะก็คือคุณไพโรจน์สังวริบุตรนะแล้วก็จะมีอาจารย์อ่าทางอาจารย์ป๊อดหรือว่าทางเพิ่นชื่อว่าคุณธนิตจิตนุกุลเนาะผู้กำกับดังเรื่องบางระจันนะทุกคนแล้วก็มีทางคุณวิสิตอ่าคุณวิสิตวัฒนาแล้วก็จะมีทางอ้ายพานุมาตรเนาะติดศรัทธาซึ่งเป็นอ่าผู้กำกับจากฝั่งลาวเนาะที่ได้มาร่วมนั่นเองนะทุกคนก็มีหลายๆผู้กำกับแล้วก็นี่เนาะก็คือล่าสุดอ่าผู้กำกับหลี่พงษ์สวรรค์เนาะผู้กำกับจากฝั่งลาวก็คือหนัง The Signal หรือว่าสัญญาณเนาะที่อ่าโด่งดังทางฝั่งลาวแล้วก็จะมีทางอ่าคุณสุรศักดิ์ปองซ่อนเนาะเป็นผู้กำกับหนังจากไทบ้าน The Series เนาะก็ถือว่าในงานนี้ก็จะมีทั้งนักแสดงทางฝั่งลาวแด่แล้วก็มีแสดงทางฝั่งไทยเนาะที่ได้มาร่วมกันแล้วรวมทั้งผู้กำกับนั่นเองนะทุกคนแคนเจ็ดนั่นเองนะทุกคนเนาะแคนเจ็ดก็เบิ่งบรรยากาศทางด้านในเดี๋ยวต่อไปก็จะมาให้ทุกคนได้รู้จักกับหนึ่งนักแสดงจากทางฝั่งลาวเราเองเองเนาะตอนนี้เนาะกูเองก็ได้มาอยู่กับ
ไม่ปะ
บ่บ่ไม่โดสบายดี
สบายด
เนาะตอนนี้เราก็เองก็ได้มาอยู่กับเอ้ยตุลี่เนาะก็เป็นนักแสดงจากทางสปปลาวนั่นเองเนาะมาแต่หลวงพระบาง
ี หลวงพระบาง
โดยมื้อนี้ตุลี่ได้มาร่วมแสดงรูปเงานำน้องๆนี่เป็นรูปเงาสั้นที่มีชื่อเรื่องว่าหยังเนาะ
มีชื่อเรื่องว่าคิดคิดของ
คิดข้อง
แม่นเป็นภาษาไทยคิดของเพราะว่าเป็น
คิดที่หมายความว่า
ได้ทีมงานอ่าคิดคิดหั้นแม่นภาษาไทยหั้นเขาเจ้ามักเว้าว่าสู่สู่คิดหรือว่าแบบสู่สุคติเบาะประมาณนี้เนาะก็จะหมายถึงความตาย
อ่าเกี่ยวกับความตายอ๋อ
แล้วของก็คือหมายถึงแบบมนต์ดำอิหยังต่างๆเกี่ยวกับการลิ้นของประมาณนี้ก็เลยเอามาผสมกันเป็นคิดของ
อ๋อ อืมๆ คิดของไปเลย
ความตายแล้วก็
อ่าโอเคเนาะแล้วการได้ร่วมงานกับน้องๆนี่เป็นจ้างภาคส่วนใดตัวนี้
จากเป็นทีม Common P จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
อ๋อจากมหาลัยสารคามนั่นเองอ่านะเดี๋ยวให้ทุกคนเบิ่งโปสเตอร์นั่งก่อนเนาะ <laughs> นะเป็นโปสเตอร์คิดข้อนั่นเองเนาะแต่ก็ต้องมาลุ้นนำกันเนาะว่าจะได้อันดับที่เราได้เนาะเพราะว่าอยู่ในงานมีการแข่งขันกันนะมันเลยตอนนี้อ่าแข่งขันกัน
คิด แม่น ยาก
กับมื้อนี้ครับเพิ่นมาในสุดแบบ
สุดหลวงพระบางเราเอง
สาวลงหอบางเลยนะทุกคนเนาะเป็นสุด
แต่ว่าเกิบก็ต้องส่งแล้ว เพราะนั้นเราเคยเปลี่ยนเกิบ
เดี๋ยวเกือบตัดออกแล้ว <laughs> อ่าเนาะก็มีหลายๆเรื่องนะทุกคนเนาะที่จะได้เห็นอยู่ในงานนี้เนาะอันนี้เป็นผลงานของบรรดานิสิตนักศึกษาหรือว่าทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเนาะที่ได้มาเอ่อร่วมในการถ่ายทำในครั้งนี้เนาะมีหลายๆเรื่องทั้งหมดอยู่ประมาณยี่สิบเรื่องนั่นเองนะทุกคนยี่สิบเรื่องเนาะสำหรับในงานครั้งนี้นะทุกคนก็คือว่าเพิ่นอ่าจัดขึ้นเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเนาะกันแล้วก็เป็นการร่วมมือกันเกี่ยวกับบรรดาผู้สร้างรูปเงาของอ่าลุ่มแม่น้ำของเนาะทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวได้มีโอกาสในการมาอ่าร่วมกันนั่นเองนะทุกคนมาร่วมกันเพื่อเอ่อจัดกิจกรรมนี้ขึ้นเพื่อจะได้เห็นอ่านักสร้างรูปเงาคนรุ่นใหม่เนาะที่จะมีไอเดียอ่าหรือว่าเกี่ยวกับแนวคิดต่างๆอาจเราจะได้เห็นรูปเงาในหลายๆรูปแบบเนาะที่อยู่ในงานนี้ที่จะได้เห็นนั่นเองนะทุกคนเนาะนี่โรงแรมวิปริตนะอันนี้จะเป็นหนังชื่อว่าน้ำคองนะส่วนนี้มีชื่อว่าเอ่อบางฝันนะจากสปปลาวเนาะแล้วก็จะมีตะกรุดนางคูเนาะซึ่งในโจทย์ครั้งนี้เนาะเป็นโจทย์ที่เพิ่นจะเฮ็ดเกี่ยวกับอ่ารูปเงาหรือว่าเป็นนางผีนั่นเองนะทุกคนเนาะก็เป็นนางผีเลยนะส่วนใหญ่เนาะแล้วก็ในงานเพิ่นก็จะมีการย่างพรมแดงนะทุกคนเนาะจะมีการจัดย่างพรมแดงเดี๋ยวทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศทางด้านในฮอลล์เนาะว่าเป็นแนวใดเนาะสำหรับอันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศในฮอลล์นะทุกคนเนาะก็ถือว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศเนาะที่กูได้นำพาทุกคนมาเบิ่งอยู่ในงานนี้เนาะเป็นแนวใดก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าอ่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะทุกคนเนาะหากว่าไผมีความคิดเห็นหรือว่าอ่าอยากแนะนำหยังเกี่ยวกับอ่าในงานครั้งนี้ก็สามารถที่จะแนะนำเข้ามาได้เนาะในคอมเมนต์กองกองคลิปของกูได้นั่นเองเนาะอ่าสำหรับตอนนี้ก็กูเองจะขอลาไปก่อนเนาะขอขอบใจติดตามตั้งแต่ต้นจนจบเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนเนาะสบายดีสวัสดีครับ